วันนี้พาอุ้มเงินมาชมโครงการทหารพันดีนะครับ ของหน่วยผมเอง อ้าวอ้าวอ้าวอุ้มอุ้มอุ้ม อุ้ม อุ้มมานี่แล้วอุ้ม โอ้ยบวบดกแท้ บวบบวบบวบบาด นี่พาลูกชาย มาดูโครงการทหารพันดีครับ ทหารพันดีของมทบ ดู เท่นมาบอกบักแตงมาโอ้เมื่อมาแล้วลูก โอ้ยแกติดกดถ่ายไม่เห็นเน่
ไหนครับ เดี๋ยว โครงการอะไรครับ
นี่ลูก
พาลงไปลงทัวร์
ใส่สอบเดียวที่ไหนสอบจริงนะ ออกกำลังกายออกกำลังกายลูก อ๋ออ๋อวิ่ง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 ลดหุ่นแล้วลดหุ่น ลดหุ่นแล้วลูก อ่าลดหุ่นลดหุ่น มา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 ไปไหนล่ะ ไม่ต้องรอรถเลยไม่ต้องไปเลยรอรถเขานะ มามา โอ้ย บวบครับบวบบวบเบี้ยมครับบวบเบี้ยม ดูว้าถู
บ่ได้ได้นี่แก่ละ
เขาเอาไอ้อันเห็ดพันธุ์
เนาะ
โอ้ยทั้งใหญ่ทั้งยาวครับพี่น้อง ปาดพุนะพุนะครับ นี่ ใหญ่ยาวครับใหญ่ยาวดูดิ โอ้ยลูกใหญ่มากดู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  นี่เก็บไว้ทำพันธุ์นะครับเนี่ย เอาไปเฮ็ดพันธุ์ครับ อุ้ย บอยปลานิลจิตรดา นี่ครับ ปลาตัวใหญ่มากแต่ไม่เห็น แต่เขาเรียกปลาครับ เงื่อนกระย่านน้ำ โอ้ โอ้ นี่ครับได้กระลับดูสิ นี่ไงปลาเบิ้ง คือปูดีๆค่ะแค่ หมอใหญ่แห้งไป ปลาเบิ้ง เทียบ โอ้โห